สวัสดีค่ะ เอามาดูครับว่าเด็กกินมะนาวจะเปรี้ยวไม่เปรี้ยว อ่าดูน้องคนใส่เสื้อลาย ดูดูเฉยเลย เฉยเลย มีความเปรี้ยวไหมหันหน้ามาดูลูกหันหน้ามาดูโอ้นั่นไหนไหมไหม
น้ำเปรี้ยว
คนดูตอนนี้อาจอาจจะเปรี้ยวน้ำลายไหลแล้ว
หมดแล้วชิ้นหนึ่ง หมดชิ้นหนึ่ง
แต่น้องขณะกินหน้าตาเฉยเลย ดู
หมดแล้วนะชิ้นหนึ่ง
อ่าดูดูดู สองคน สองคนต่างกันเลย
พี่บอยอยู่ไหน
สองคนต่างกันเลยเอา ดู อ่าน กินหน้าตาเฉยเลยน้องคนใส่เสื้อลายจะกินหน้าตาเฉยเลย กินดู <laughs>
อ้าแสบปาก
อ่า ไม่เปรี้ยวด้วยกินมะนาวดูมะนาว มะนาวหั่นเป็นชิ้นๆเลยนี่
ไม่เห็นเปรี้ยวเลย
นี่มะนาว ดูน้องแก้วกินน้องแก้วกินเปรี้ยวไหมน้องแก้วดู อ่าดู มะนาวของแท้ครับ อันนี้มะนาวของแท้ นี่ นี่
ถ้าไม่ของแท้ก็ไม่มีเม็ด
อ่า ดู ไหนให้ให้ให้คนดูหันหน้าให้คนดูหน่อยกินมะนาวน่ะลองกินมะนาวยัดใส่ปากลูกเอามะนาวยัดใส่ปากแล้วให้คนดูดูหน่อย
อ่ะ
อ่า น้องโกกัสด้วยโกกัสอ่ะอาจารย์เบยอามอ่า อ่าน่าดู เปรี้ยวไหม ขนาดคนถ่ายยังน้ำลายไหลแล้วนี่
หมดแล้วชิ้นที่สาม
น้องแก้วชิ้นที่สามจริงไหมเนาะน้องแก้วนี่
ยิง ชิ้นที่สี่
อ่าน้องโกกัสชิ้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้น้องเอากัส กินอย่างเดียว
โอกาสชิ้นที่
กินอย่างเดียว
สี่ไม่รู้ พี่ดาวเติมให้หน่อย
ดูกินอย่างเดียว นี่ครับมะนาวของแท้เลย ของแท้ไม่แท้ดู นี่ของแท้ เป็นชิ้นเลยอืม อ่า ดูกินน้ำตาเฉย <laughs>
ชิ้นนี้ ชิ้นที่สี่หมดแล้ว
อ่าชิ้นที่สี่หมดแล้วอ่ะดู
ชิ้นที่ร้อย
ของโกกัสกินดู
โอ้โห ชิ้นที่ห้าตามมา
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเอากัสดู ดูเขากินมะนาวกัน มะนาวเป็นชิ้นๆเลย
คนยังไม่เข้ากล่อง ไม่เข้า
อ่า พี่ดาวไม่เข้าพี่ดาวอาย ดู
ชิ้นที่ห้าหมด
อ่าชิ้นที่ห้าหมดน้องแก้วชิ้นที่ห้าหมด น้องออกัสออกัสชิ้นเท่าไหร่แล้วน้องออกัส
ชิ้นที่ห้าหมด ชิ้นที่หก
โชว์เออที่หกออกัสชิม
ที่หก
โชว์สักชิ้นที่ลูกโชว์เข้าปากน้องออกัสอ่ะ
อืม
อ่า โอ้ เปรี้ยวป่ะหันหน้ามาดูดู เปรี้ยวป่ะ ไหนเร็วอ้าปาก อ่า อ่าอ่าแค่นี้
หมดแล้วชิ้นที่หก
คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับอ่ะปิดกล้องให้หน่อยเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย